สวัสดีครับ ยิ้มยาวยั่งยืน เพื่อสุขภาพจิตที่ดี สุขภาวะที่ดีของคุณวันนี้ เสนอในตอนที่ 4 มีสภาพแวดล้อมดีสนับสนุน สภาพแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญนะครับ สภาพแวดล้อมที่เลวร้าย อย่างเช่นมีการกลั่นแกล้งหรือบูลลี่กัน ถ้าถูกกระทำนานๆ สามารถก่อให้เกิดความเครียด ลุกลามไปจนถึงภาวะซึมเศร้าได้ เพราะฉะนั้นเพื่อสุขภาพจิตที่ดี เราสามารถเลือกสภาพแวดล้อมได้ด้วยตัวเราเอง แต่ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมไม่ได้ในบางช่วงเวลาอย่างเช่นภายในครอบครัว ภายในที่ทำงาน คุณสามารถจะหลีกห่าง คุณสามารถที่จะเว้นระยะ ลดการปฏิสัมพันธ์พูดจาให้น้อยลง เลือกที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เกื้อหนุนเติมพลังให้กับคุณ เป็นความสำคัญอย่างยิ่ง สิ่งที่ยากขึ้นคือถ้าคุณจะต้องอยู่กับสภาพแวดล้อมที่บ่อนทำลายความรู้สึกที่ดีของคุณ ถ้าคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณเว้นระยะห่างแล้ว ก็ยังจะต้องเจอ คุณสามารถกลับมาอยู่กับลมหายใจเข้า ผ่อนคลาย ลมหายใจออก สบายสบาย กลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเอง ถ้ามือคุณอยู่ด้านล่างไม่มีใครเห็น คุณสามารถใช้การคลึงนิ้ว เพื่อย้ายการรับรู้ จากสิ่งเลวร้าย มาอยู่ที่การสัมผัสของคุณ การเคลื่อนไหว ที่มือของคุณ คุณสามารถจินตนาการถึง สวนดอกไม้ สิ่งที่คุณชอบ สถานที่ที่คุณมีความสุขที่คุณเคยไป แล้วประทับมันไว้ในทุกลมหายใจเข้าออก นั่นคือคุณสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับตัวเอง สำคัญลึกลงไปแบบนั้น การที่คุณดูแลร่างกายจิตใจของคุณให้แจ่มใสผ่องใส คุณเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับคนอื่นๆเช่นกัน วันที่คนสดชื่นเข้มแข็ง ทำกิจหน้าที่ของคุณได้อย่างดี คุณได้มอบของขวัญให้กับโลกใบนี้ และคุณได้มอบของขวัญนั้นให้กับตัวเอง ขอให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ทำหน้าที่ของคุณอย่างผ่องใส ทำดี พอดีพอเหมาะ ให้สมกับที่วันนี้ คุณโชคดี ที่ได้ลืมตาตื่นมาใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่ง มีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะทุกท่านครับ สวัสดีครับ